ยูเครนไหวไหม รัสเซียออกแบบ Ka 52M ใหม่ เพิ่มประสิทธิภาพใช้อาวุธในตอนกลางคืน และตรวจจับเป้าหมายเพิ่มเป็น 2 เท่า จากกรณีที่วันนี้วันที่ 29 ตุลาคม 2565 มีรายงานว่ารัสเซียได้มีการออกแบบระบบการมองเห็นใหม่ของเฮลิคอปเตอร์ Ka 52M ซึ่งจะทำให้สามารถใช้อาวุธทั้งหมดได้อย่างมีประสิทธิภาพในเวลากลางคืน โดยระบบการมองเห็นใหม่ของเฮลิคอปเตอร์ Ka 52M ที่ปรับปรุงใหม่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการใช้อาวุธในเวลากลางคืน คอมเพล็กซ์ได้รับการสรุปโดยเปรียบเทียบครั้งที่มีการใช้เฮลิคอปเตอร์ต่อสู้ในซีเรีย รายงานโดยแหล่งข่าวในอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศของรัสเซีย ซึ่งประสิทธิภาพการต่อสู้ของเฮลิคอปเตอร์ที่ทันสมัยเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า โดยระบบการมองเห็นแบบใหม่ ซึ่งจะช่วยให้ลูกเรือสามารถใช้อาวุธได้ทุกประเภทในตอนกลางคืน พร้อมกับการตรวจจับและจดจำเป้าหมายของคอมเพล็กซ์ใหม่เพิ่มเป็น 2 เท่าเมื่อเทียบกับรุ่นพื้นฐาน ส่วนประสิทธิภาพการต่อสู้ของเฮลิคอปเตอร์ Ka-52M จะเพิ่มขึ้นอย่างมาก โดยการติดตั้งระบบการมองเห็นที่ทันสมัย ซึ่งจะเพิ่มประสิทธิภาพของการใช้อาวุธในเวลากลางคืน ระยะการตรวจจับและการรับรู้เป้าหมายของช่องถ่ายภาพความร้อนของภาพที่ได้รับการอัปเกรดเพิ่มขึ้นสำหรับเฮลิคอปเตอร์ Ka-52M ที่ปรับปรุงใหม่กำลังจะเสร็จสิ้นการทดสอบ โดยถูกทำการทดสอบแล้วในสภาพการต่อสู้ในยูเครน และได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี เฮลิคอปเตอร์ได้รับการพัฒนาโดยคำนึงถึงประสบการณ์จากการใช้งานในสนามรบของซีเรีย และก็ได้รับเกราะที่เพิ่มขึ้น และระบบป้องกันภัยทางอากาศใหม่ที่ปกป้องยานพาหนะจากขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน เรดาร์อัลฟา เครื่องยนต์ VK 2500 ยางเครื่องบินใหม่ที่มีความต้านทานการสึกหรอที่เพิ่มขึ้น และใบพัดใหม่ติดตั้งระบบการมองเห็นและการนำทางใหม่ อาวุธยุทโธปกรณ์รวมเข้ากับโรเตอร์คราฟต์อีกเครื่องหนึ่ง มิก 28 NM คลังอาวุธของ Ka-52M ประกอบด้วยขีปนาวุธพิสัยไกล Hermes A ขีปนาวุธต่อต้านรถถัง Railwin และขีปนาวุธนำวิถีเบา LMUR หรือที่รู้จักกันในชื่อ Product 305 ส่วนบริษัท Al Shanif Aviation Company ได้ประกาศความพร้อมอย่างเต็มที่ที่จะเริ่มทำการผลิตเฮลิคอปเตอร์ใหม่อย่างต่อเนื่อง
โปรคืนสู่เหย้าลูกค้าเก่ากลับมารับ 50 บาท เมื่อซื้อสินค้าครบ 499 บาท ใช้เป็นส่วนลดค่าขนส่งได้ โปรคืนสู่เหย้าลูกค้าเก่ากลับมารับ 100 บาท เมื่อซื้อสินค้าครบ 999 บาท ใช้เป็นส่วนลดค่าขนส่งได้ จำกัด 1 คน 1 สิทธิ์ ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 ตุลาคมศกนี้